คุณหมออ๋องปดิพัทธ์สันติภาดาครับกับความชัดเจนในเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาและการอยู่ของพรรคก้าวไกลในตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของหมออ๋อง วันนี้นะครับมีความชัดเจนออกมาเป็นแถลงการเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทางพรรคก้าวไกลขับทางคุณหมออ๋องเนี่ยออกจากสมาชิกภาพของพรรคก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเขามีการลาออกทำให้กรรมการบริหารพรรคทั้งชุดเนี่ยออกตามและขณะนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งความชัดเจนของทางคุณหมออ๋องเนี่ยวันนี้ก็มีความชัดเจนแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าคุณหมออ๋องจะดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาอยู่แต่ต้องหาพรรคอยู่ใหม่ภายในสามสิบวันครับก็ซึ่งน่าจะไปอยู่กับพรรคเป็นธรรมครับเพราะว่ามีการขานรับมาอย่างต่อเนื่องว่าจะอ้าแขนรับทางคุณหมออ๋องไปอยู่ร่วมพรรค อย่างไรก็ตามเนี่ย move นี้ถือว่าเป็น move ที่สำคัญนะครับเพราะว่าทางพรรคก้าวไกลบอกว่าเจตนารมณ์ของทางคุณหมออ๋องเนี่ยมีหลายเรื่องแต่เรื่องที่น่าที่จะเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นประเด็นหลักๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการที่ต้องการตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านให้มีความโปร่งใสครับเพราะว่าการตรวจรับเนี่ยหลายๆอย่างอาจจะไม่ตรงสเปคครับซึ่งคนที่ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องของการตรวจรับของรัฐสภาที่มีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับนั่นก็คือ ท่านวิราชจันทร์พิทักษ์ครับ ผู้สมัคร ของพรรคประชาธิปัตย์ครับก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสาระบบ ไอ ที หรือการก่อสร้างเรื่องของเสาไม้พื้นท่านดูแลเกือบหมดทุกอย่างซึ่งหากสอดประสานแล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเปิดเผยก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าอาคารรัฐสภากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาษีประชาชนแล้วก็ยังมีวาระต่างๆที่ทางหมออ๋องเนี่ยต้องการผลักดันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายต่างๆหรือแม้กระทั่งทำให้สภาเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้น ก็เป็นเจตจำนงนะครับของทางคุณหมออ๋องและทางพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ต้องมาดู move นะครับว่าทางพรรคก้าวไกลจะ perform ตำแหน่งของฝ่ายค้านอย่างดีแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยหากสอดประสานร่วมมือกับทางพรรคประชาธิปัตย์แน่นอนครับเป็นพรรค เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่แข็งแรงมากๆครับเพราะว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มืออาชีพครับตัวแม่ฝ่ายค้านสมัยโบราณครับมาเจอตัวแม่ฝ่ายค้านสมัยใหม่รวมกันเนี่ยก็ถือว่าน่ากลัวพอสมควร